ก็สวัสดีชาว RAGE Comic ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ ผมก็มันจะมา cast เกม Chivalry Medieval Warfare นะครับ ก็ชื่ออ่านยากนิดนึง ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ก็เป็นเกมที่ตอนนี้มันเปิดให้เล่นฟรีใน Steam นะ ผมก็เลยโหลดมาลองเล่นดูก็ใช้ได้เลย เป็นเกมแนวสงครามในยุค อดีตนะครับ ก็ สนุกเลยเกมนี้ มาฟันกันเล่นๆเอาสักห้องแล้วกัน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ ห้องนี้แล้วกัน Free for all โอเค รอมันโหลดนะครับ ก็เกมนี้ก็เป็นมีแต่ multiplayer นะ ไม่มี single player อ้าว แล้วก็เลือกฝั่งก่อนนะครับ อันดับแรก ผมเอาสายหอกแล้วกัน โอเค ขวาน อันนี้ก็เลือกอาวุธนะครับ 3 อย่าง เลือกเอาเลย จะเอาอะไร ก็ขวาน
ทำมันใช่ไหม
ขวาน 3 วันเลยทีเดียว Join Game โอเค แล้วไงต่อเนี่ย อ๋อ รอเวลาข้างล่างนะครับ เพื่อให้เราเกิด โอ้ เฮ้ย มาแล้ว กด P เพื่อเปลี่ยนมุมมองนะครับ นอกนั้นก็ควบคุมเหมือนเกมทั่วไป คือชิปวิ่ง เฮ้ยเฮ้ย ตีกันอยู่แถวไหนวะ เฮ้ย โอ้โห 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 โหด โหด นี่ ลงไป โอ้ย โอ้โห มันจะเป็นงี้ครับ มา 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 เฮ้ย ใจหน่อยดิเพื่อน โอ้โห โอเค ฆ่าไปได้2แล้วตอนนี้ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เกมนี้ต้องระวังการตุยหลังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะชอบตุยหลังกัน นี่ อย่างเงี้ย อย่างเช่นอย่างนี้ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย โอ้โห หลับเลย เดี๋ยว อยู่ไหนวะ เราต้องกลับไปแก้แค้นสักหน่อยละ กลับไปถูกไหมเนี่ย เฮ้ย ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง คิดจะรอดไปได้อะ คือก็จะมีแต่ละสายนะ เป็นหอกธนูอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลือกได้ตามอัธยาศัยเลย เฮ้ย เดี๋ยวได้ยินเสียงเท้า แถวนี้ชัวร์ป้าบ นั่นไง มาละ มา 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 เฮ้ย ไม่มี ไม่มี มาไฟกันหน่อย โอ้โห โอ้ โห หัวหลุดเลย <laughs> มันก็ค่อนข้างโหดนิดนึงนะเกมนี้ แต่ย้ำอีกทีนะครับ เกมนี้มีแต่ multiplayer ก็คือต้องมีเน็ตในการเล่นนั่นแหละ ไม่มี single player น่าเสียดาย นี่ครับ ต้องเปลี่ยนอาวุธก็ได้นะครับ ไม่ใช่ว่า เปลี่ยนไม่ได้ นี่เป็นขวานเล็กอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในที่นี้ ใช้ขวานใหญ่ดีกว่า โอ้โห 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 อันนี้มันอยู่ที่จังหวะครับจังหวะในการฟันเราต้องกะดีๆ ไม่งั้นมันก็จะฟันเราก่อนได้ มาแล้วมาแล้ว อ๋อนี่ครับเลื่อนลูกกิ้งขึ้นมันก็จะเป็นการแบบแทงอะเลื่อนลงก็จะเป็นแบบฟันอะไรอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นต้องคลิกนะครับเกมนี้ เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นตัวหนึ่ง แถวๆนี้แหละนี่ไงเจอแล้ว ไล่ล่าไล่ล่า ขอแจมหน่อยนี่แจมแจม นี่ครับแทงแทง อึ๊บอยู่ไหนวะ อ๋อไม่มีหายไปเลยต้องใส่ตายมั้ง เดี๋ยวหาก่อนนี่ไง มาเลยโอ้ย โอ้โห อู้ เจอทั้งหน้าทั้งหลังนี้มันก็ไม่รอดนะครับ เอายากอยู่ยากเหมือนกัน อันนี้เป็น free for all นะครับก็คือฟันกันแหลกลานไม่สนใจอะไรก็จะมีแบบเป็นทีมแบบอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว มันต้องเจอสักป้าบเจอสักป้าบ นี่เลยนี่เลย โหวิ่งไล่กันเป็นขบวนแถวเอ้ยมาแล้ว เอ้ยโอ้โหนี่มาจากไหนเนี่ย นี่อะไรนักหนาอะไรนักหนา ตบเขาให้โอ้โหเรียบร้อย เอ้ยนี่มาดิมาดิมาดิ โอ้โห หลับเลย สกอร์ก็อยู่อันดับเท่าไหร่5แล้วโอเค อู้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 เฮ้ยเดี๋ยวนี่จอยแจมด้วยแจมด้วยแจมด้วยเพื่อนแจมด้วยแรงหนึ่งแล้วอะไรแรงหนึ่งวะโอ้โห โอ้โห มันเอามันอย่างเดียวครับเกมนี้ฟันเอามันอย่างเดียว โหอันดับ3แล้ว เยี่ยมเยี่ยมโอ้ไปได้ด้วยดีครับตอนนี้ ใช้ช่วงชุลมุนให้เป็นประโยชน์ มาแล้วมาแล้ว โอ้โหอะไรวะโอ้โหปามีดปามีดโอ้มีสายปามีด โอ้ไม่ใช่ย่อยไม่ใช่ย่อยต้องระวังสักหน่อยแล้ว ส่วนมากเขาจะไม่เล่นธนูกันนะ เพราะว่ามันยังไงฟันยากเอ้เพราะว่ามันยิงยากแล้วมันแบบ ไม่ทีเดียวตายอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็อาจจะมีนะเล่นโหดๆเอ้ยเสียง นี่ บอกแล้วไม่ใช่น้อยเดี๋ยวจะเจอไม่ใช่น้อย อยู่ไหนล่ะ นั่นไงเต็มที่เลยตรงนั้น บางทีมันก็วัดดวงเหมือนกันในเกมนี้เดินไปฟันอะไรเงี้ย เฮ้ย โอ้โห หัวขาด โอ้โห เราต้อง มีสเต็ปสักหน่อยละเราต้องแทงไปก่อนนะโอเค ไอ้นี่แหละนี่ไงธนู นี่ครับธนู มันจะไม่ค่อยมีอาวุธป้องกันระยะใกล้เท่าไหร่นะ คือมันจะเปลี่ยนไม่ทันอะไรประมาณนี้อย่างเงี้ยนี่ตุยตุย ตุยตุยตุย มาแล้วมาแล้วธนูอีกตัว มาดิ นี่ นี่สบายโอ้ที่หนึ่งละที่หนึ่งละ โอ้จะต้องรักษาตำแหน่งไว้ให้ได้รักษาตำแหน่ง รักษาตำแหน่ง รักษาตำแหน่ง นี่ เฮ้ยตรงนั้นอีกตัวตรงนั้นอีกตัว นี่ ใช้ช่วงชุลมุนยังไม่ตายโอ้โห ประมาทไม่ได้นะครับบางทีมันยังไม่ตายอะไรเงี้ย โหเล่นเพลินเลยเกมนี้ ก็หาซื้อมาเล่นได้ครับใน Steam ตอนนี้ลดอยู่ แต่ไม่รู้คลิปออกไปมันจะลดอยู่หรือเปล่านะ โอ้โห ตาย9โอเค มา ขวานโอ้โหขวาน ประมาณ2ครั้งครับโดยเฉลี่ยในการฟันให้ตายนะ มันไงเราต้องมีการเจอกันตรงน้ำสักหน่อยอะ บางทีเราก็วิ่งไม่ดูหลังเลยนะ <laughs> คือมันไม่รู้อะ โอ้โหไอ้นี่มาจากไหนไอ้นี่มาจากไหน นี่ครับเจอกันอยู่3ตัวนี่แหละ โอ้ตกฟูบาบเลยทีเดียว ไม่ได้ฆ่าเลย ไม่เป็นไรครับเกมนี้ ต้องเอาอีกสักตัวไม่งั้น เวลาจะหมดแล้วมันต้องโอ๊ยโทษทีครับกดผิด ไม่งั้นหลับไม่สนิท ต้องอีกสักตัว โอ้โห คงไม่ใช่ละเอ้ยได้ตัวหนึ่งแล้ว เฮ้ยโอ้โหมีธนูลอยอยู่ข้างบนด้วย โอ้โหมีธนูลอย เวลาก็จะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูสถานการณ์หน่อย โอ้โหเกิดมาตรงนี้พอดี นี่ โอ้โห โอ้โห ประมาทไม่ได้จริงๆเกมนี้ โหตรงนั้นเต็มครับเต็มครับเราต้องไปร่วมแจมด้วยสักหน่อยอะไรประมาณนี้ เฮ้ยเดี๋ยว ตามหลังมันไปตามหลังมันไป โอ้โหเกือบ ได้คิวแล้วไหมล่ะ <laughs> ก็ได้อันดับ4นะครับก็ เล่นขำๆไม่ซีเรียสอะไรมากนะ วันนี้ก็แค่ด่านเดียวก็พอแล้วกัน อ๋อทำไมค้างแล้วทำไมนั่นไปฆ่าได้ต่อวะ ทำไมเราขยับไม่ได้ เอา ลุยเดียว <laughs> อ๋อสงสัยเป็นเวลาพิเศษแบบให้ค่าเท่าไหร่ก็ได้อะไรประมาณนี้มั้ง ก็วันนี้ก็ขอจบ เกมนี้เพียงเท่านี้แหละครับก็ลองไปเล่นกันดูเองด่านอื่นๆนะ ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ AlexxisGameStore นะครับก็ใครอยากได้เกม Steam ไม่ว่าจะเป็นเกมนี้หรือว่าเกมอื่นนะครับในราคาถูกก็ติดต่อไปถามราคากันได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเจอกันในคลิปหน้าครับ